สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูนี่ครับแม่แรงแบบจระเข้นะครับ ของผมแล้วมันใช้มันเสียครับ เราสั่งซื้อ Lazada มาสำรองแล้วครับ ไม่ใช่ตัวแบบนี้นะครับ ตัวที่มันเป็นแท่งแบบมีเป็นแท่งนะครับ เราซื้อสำรองแต่ยังสินค้ายังไม่มาครับ เราก็จะไม่มี ไม่มีของใช้แล้วครับ เลยจะเลยมาซ่อมดูครับว่า เขาเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะซ่อมเราก็ไม่เคยซ่อมนะคุณผู้ชม เราก็ได้ดู ได้ดูอาจารย์หลายๆท่านจาก YouTube นะครับ ท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชามาให้เราวันนี้เราจะลองทำตามอาจารย์ใน YouTube หลายๆท่านนะครับ ว่าเราจะทำได้ไหมครับคุณผู้ชม มันรู้สึกว่า เดี๋ยวผมจะเอาออก ผมจะเอาลมออกก่อนนะครับ ถ้าผมจะขันเข้าแล้วครับ จะขันเข้าครับคุณผู้ชม ผมผมจะลองแจ็คขึ้นนะครับ แบบนี้เขาก็ขึ้นนะคุณผู้ชม นี่ขึ้นนะครับขึ้น เดี๋ยวดูอีกครั้งว่าเขาจะขึ้นมากน้อยแค่ไหน นี่ครับ เขาเริ่มจะไม่ขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีแรงแล้วครับ เนี่ย แรงแผ่ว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 แล้วครับนี่ครับ อ่าแผ่วแล้วมันไม่ขึ้นแล้วแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ ลองดูว่า ข้างในเป็นอย่างไร เดี๋ยวรู้สึกว่า จะ อะไรตัวนี้จะมีน้ำมันเยิ้มๆตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าซินเขาจะรั่วอะไรบางอย่างนะครับแต่เราจะ เรา จะยังไม่รื้อนะครับ เราจะยังไม่รื้อว่า เราจะลองเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ แต่จริงๆเนี่ยอาการอาการเขารั่วเนี่ยก็แสดงว่า จะพวกเป็นโปรเกนหรือซินอะไรบางอย่างนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าจะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าข้างในนะครับ หรือว่าเราซื้อมาปุ๊บเวลาเรารั่วปุ๊บ เราไม่สามารถจะซ่อมได้ หาซื้ออะไรไม่ได้ มันก็ลำบากนะคุณผู้ชม ซื้อมาแล้วมันหาอะไรไม่ได้นะครับ หาอะไรไม่ได้มันก็ ใช้ไปสัก ประมาณสักผมซื้อมานานแล้วนะครับนี่ประมาณสักกี่ปีนะครับ อันนี้สองตันนะครับ น้ำหนักสองตันจะเขียนไว้นะครับ อ่า เมื่อปี เมื่อปี เมื่อปีสี่ห้านะครับ ก็นานอยู่ครับ นี่เขาเสียมาเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยครับมีปีสี่ห้านะครับคุณผู้ชม ปีสี่ห้า ก็นานแล้วครับ ถ้าว่าผมว่าจริงสภาพเขาดีอยู่น่าจะซ่อมได้นะครับพวก ซินหรือโปรเกนข้างในนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองนั่นดูครับ ลอง เติมน้ำมันดูครับว่าเป็นอย่างไร นี่ครับผมจะใช้น้ำมันพวกนี้แล้วครับ น้ำมันเบรกครับคุณผู้ชม มันเบรกสมัยก่อนที่เราเหลือนะครับที่เราไป ตามร้านซ่อมรถแล้วเขาเติมให้เราไม่หมด นี่ครับเขาจะ เนี่ยมันเบรกที่มัน มันซึมมันรั่วไปนะ รถยนต์ที่เขาเขาเติมมีเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่เราก็จะลองทดลองใส่เข้าไปครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่า เขาจะใช้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า ถ้าโปรเกนเขา รั่วเราเติมเราเติมยังไงมันก็รั่วออกอีกนะครับท่านผู้ชม นี่มันมีตรงนี้ครับ จุกตรงนี้ครับผู้ชม มาดูใกล้ๆครับ มันมีจุกไอ้นี่ครับนี่ จุกตรงนี้ดูครับ ในจุกแบบนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้อง เช็ดให้ดีๆครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในครับว่า น้ำมันแห้งแน่ครับถ้าถ้าแรงไม่พอแบบนี้นะครับ เอ่อน้ำมันมีครับมีมาตรงนี้ครับท่านผู้ชม มีมาเกยๆตรงนี้ครับผมเห็นอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ถ้าไม่มีแรงในแสลงอ่ะมันต้องรั่วครับท่านผู้ชมนี่ครับถึงเราเติมน้ำมันไปมันก็ ไม่ได้ผลนะผมว่านะครับ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับริบๆตรงนี้ครับน้ำมันครับ เดี๋ยวผมจะแย่ให้ดูครับ นี่คุณผู้ชม คล้ายๆน้ำมันอะไรบาง คล้ายๆน้ำมันเบรกนี่แหละครับนี่ครับเป็นน้ำมันเบรกครับ นี่ครับ หรือนอนลงไปให้ผมเติมน้ำมันอีกหน่อยหรือว่าไงครับ ผมก็จะลองเติมนะครับท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นน้ำมันเบรกแน่ๆแล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่าปกติน้ำมันเบรกที่เขาใส่ในรถยนต์เขาก็ยัง เวลาเหยียบเบรก เวลาเหยียบเบรกเขาก็ยัง มันยังมีแรงดีนะครับ ต้องลอง น่าจะเหมือนเหมือนน้ำมันเบรกนี่แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเติมลงไปลองลองดูครับ อืม ใจผมเนี่ยนะครับ อยากจะแกะอยากจะรื้อนะครับแต่ไม่เป็นไรครับลองดูก่อนครับเติมน้ำมันไปก่อนเพราะรื้อเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะนะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยๆหลายชั่วโมงครับนี่ผมจะเติมแบบนี้ครับเดี๋ยวผมเอา นี่เป็นน้ำมันเบนซินที่ผมขอถ่ายน้ำมันเบนซินออกก่อนครับ เพราะว่ารูเขาเล็กครับเราไม่สามารถจะเทลงไปได้ต้องใช้ต้องใช้ตัวนี้ช่วยครับ เดี๋ยวน้ำมัน เอาน้ำมัน เบรกใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็ผมว่าน่าอยู่ที่สองร้อยซีซีนะครับ มันแบ่งนะสองร้อยซีซี ดูว่าเขาจะ ใส่ลงไปแล้วนี่เขาจะมีแรงไหมครับ แต่ที่แน่ๆก็ต้องหาจุดรอยรั่วเขาให้ได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนครับผมขอเติมไปสักอันถ้าครึ่งนี้ก็ร้อยซีซีนะครับ ครึ่งนี้นะครับ พอเติมลงไปแล้วครับบีบเข้าไป บีบลงไปเลย บีบลงไปแบบนี้ครับแบบนี้เติมเติมง่ายครับ อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ตอนนี้ก็ ลงไปที่ ร้อยซีซีแล้วครับ ร้อยซีซีเราลองลองอุดดูครับ ร้อยซีซีเราลองอุด อุดจุกดูแล้วก็ เราแจ็คเข้าไปครับ นี่ครับ เรายังมันแต่ตัวนี้เราไม่ไปทำอะไรสักอย่างนะครับพอเราเติมลองเติมน้ำมันดูก่อนครับ ถ้าจะถ้าจะดูพวกนี้ต้องใช้เวลาเยอะครับแต่ถ้าเราใช้เวลาเวลาใช้เวลาน้อยๆเราทำแบบนี้จะดีไหมนะครับ ตอนออกออกง่ายครับแต่ตอนเข้าเข้ายากครับ เข้ายากท่านผู้ชม ตอนแกะก็แกะง่ายจังครับ เดี๋ยวเราหาอะไรมาเช็ดนะครับ ผ้ามาเช็ดก่อนครับ บางครั้งเขาอาจจะรั่วตรงนี้ก็ได้เวลานี่เราเราจำจำตรงนี้มันยังออกเลยครับนี่ครับ ถ้าตัวนี้ ถ้าตัวนี้เสียก็หาซื้อไม่ได้ครับเสียก็ต้องซื้อใหม่คุณผู้ชมไอ้ตัวจุกนี่นะครับนี่ครับ ดูดูเหมือนจะ มีน้ำมันเยิ้มๆออกนะครับ เดี๋ยวลองลองดูก่อนครับ ส่วนมากเวลาเราซ่อมต้องมีอะไรนะครับถ้าไม่มีอะไรเราก็ซ่อมไม่ได้ครับ ก็ต้องซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ <laughs> ถึงแม้สภาพเขาจะดีแต่ <laughs> เราก็ต้องซื้อเขาของเขาใหม่ อย่างนั้นถ้าไม่ได้ซื้อใหม่ของเขาคงไม่ได้ขายนะครับท่านผู้ชม <laughs> เขาคงจะทำให้แบบว่า อายุสักห้าปีเนี่ยซื้อเขาใหม่คงจะเป็นอย่างนี้แล้วครับผมดูดูนะครับ <laughs> อย่างพวกโอลุมโอลิงนี่ผมไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนนะครับ <laughs> เอาลองลองดูครับลองเราเติมน้ำมันไป ร้อยซีซีแล้วครับ นี่เอาขึ้นมาไหมครับขึ้นไหม ลองลองลองเช็คแบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้ก็จะรู้ครับ ขึ้นไวไหม ลองดูนะครับ อืม ถ้าแบบนี้ประสบผลสำเร็จก็ถือว่า น้ำมันเขาเหลือน้อยแต่มันรั่วนะครับแต่ถามรั่วเอาตรงไหนนั่นผมยังไม่รู้หรอกครับว่ามันรั่วตรงไหนครับ รั่วตรงแกนหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบครับเพราะว่ามันมีมันเยิ้มไปหมดเลยครับ อ่าเอาขึ้นหาขึ้นอย่างนี้ขึ้นสุดได้นะคุณผู้ชมนี่แสดงว่า ใช้ได้นะครับ นี่ครับใช้ได้เลยครับขึ้นสุดแบบนี้นะ ครั้งแรกมันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม ครั้งแรกเขาขึ้นไม่ได้แสดงว่า ขั้นตอนเราแก้ไขแบบนี้นี่ครับขึ้นแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราผมจะลองเอาลงครับ ลองเอาลงอ่าลงเสร็จแล้วผมก็ ก็จะปิดเจ้าตัวนี้ปิด อ่าปิดเจ้าตัวนี้นะครับนี่ตัวปิดนะครับ แล้วก็มันยังมีปุ่มคล้ายๆตัวนี้อีกเราเราจะไม่แตะไม่ต้องนะครับครั้งนี้เรา เรายังไม่มีความรู้นะครับเดี๋ยวต้องไปเปิดดูทาง YouTube ว่าเจ้าตัวนี้คืออะไรนะต้องศึกษาดีๆนะครับ ศึกษาดีๆก่อนที่เราจะแกะทั้งหมดนะครับ ถ้าจะแกะปุ๊บมันเราต้องมีนั่นนะครับ สืบ หาว่าโปรแกรมตรงนี้ตรงไหนครับแล้วขายที่ไหนนะครับเราจะซ่อมจริงๆแต่ตรงนี้เราแก้ปัญหาครั้งแรกว่า เราเติมน้ำมันไปแต่เวลาเขารั่วจะทำยังไง ก็ปล่อยให้เขารั่วไป แล้วก็เติมน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันอีกครั้งครับเพราะว่าเราเติมน้ำมันไปร้อยซีซีแล้วเป็นอย่างไรครับ ปึ้งหนึ่งเอาแจ๊ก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  นี่แหละครับคุณผู้ชมผมดูดูแล้วนะครับ ดูสังสังเกตดูแล้ว เราเติมน้ำมันไปแล้วแกนเขาจะเปียกๆนะครับครับ ในแกนเขาเปียกๆแสดงว่าแกนเจ้าตัวนี้เขายังยังยังมีน้ำมันซึมแสดงว่าโอลิงตรงนี้น่าจะ น่าจะหมดสภาพนะครับปกติเขาไม่มีนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มออกมาครับนี่มันเยิ้มๆแบบว่า สักเล็กน้อยเอออย่างนี้เห็นไหมผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เออน้ำมันในตอนนี้นี่ไหลมาแล้วครับไหลเยอะมาละไหลเยอะมาละ ไหลเยอะมาละ เช็คดูก่อน ตอนที่เราแจ็คนั้นมันมีน้ำมันไหลเยอะมาครับเยอะ อ่ะมาเช็ดดูก่อนครับ ผมว่าถ้ารั่วก็ต้องรั่วออกมาจากตัวแกนนี่แหละครับตัวแกนนี่นะครับ ปกติเขาก็ไม่เจไม่รั่วนะครับพวกนี้นะครับ ไอ้ตรงแกนแบบนี้มัน ถามว่าขันได้เปลี่ยนได้ไหมผมก็ยังไม่ทราบว่ามันมีเกลียวหรือเปล่านะครับ มันมีเกลียวหรือเปล่าเราเรายังไม่ได้รื้อนะครับ แต่เราตอนนี้เราก็อยากใช้งานเขาครับเราก็ต้อง ใช้น้ำมันอัดเข้าไปก่อน เอาเราอัดเข้าไปก่อนครับ เอาแล้วนะผมจะลองแล้วนะครับ ปืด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  นี่ครับผู้ชม เราแจ็คแล้วทีนี้น้ำมันมันติดแกนมาด้วยครับนี่ครับ แสดงแบบ โปรแกรมตรงนี้นะครับข้างในนะครับคงจะ หมดสภาพครับ จะหมดสภาพเขาถึงน้ำมันมันถึงเยอะมาตรงแกนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แต่ถือว่าทำงานเขางาน เขายังใช้ได้อยู่นะครับ นี่นี่ แจ็คเข้าไปครับแจ็คเข้าไปแจ็คเข้าไปเออ เขาก็สุดนะครับถือว่าใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงก่อนครับ เราเติมน้ำมันเข้าไปแล้วใช้ได้แสดงน้ำมัน น้ำมันเขาขาดไปประมาณร้อยซีซีนะครับนี่เราเติมไปนะร้อยซีซีนะครับ พอขาดไปก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ถามจะซ่อมให้ดี ขึ้น อีกรอบสองไหมก็น่าจะซ่อมครับ แต่เราจะซ่อมก็เราต้องหา เขาเรียกว่าหา อะไรนะครับ น่าจะเป็นซินตัวนี้ครับซินซินตัวนี้ครับหาอะไรดูก่อนว่า มีหรือเปล่าถ้าเกิดเราแกะป๊อปเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรก็ไม่มีความหมายครับ แล้วก็กรอกก็เหมือนเดิมมันก็รั่วเหมือนเดิมแต่วันนี้เราก็ต้องเติมน้ำมันเข้าไปก่อนใช้งานใช้งานไป ไปก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราสั่งซื้อตัวของใหม่มาสำรองนะครับพวกนี้จะต้องมีตัวสำรองครับถ้าตัวนี้เสีย แล้วก็หามีแม่แรงตัวใหม่มาเสริมนะครับ คลิปนี้ก็คงล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เท่านี้นะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ มีคลิปมีคลิปแถมท้ายคลิปครับคุณผู้ชม นี่ครับ แม่แรงเพิ่งมาครับตอนเย็นนี้พอดีครับกี่โมงแล้วครับมา เกือบห้าโมงเย็นแล้วครับ นี่ครับแม่แรงที่ผมใส่สั่งซื้อนะครับสี่สี่ร้อยของ Lazada สี่ร้อยสิบสองบาท ก็ทิปให้คนส่งไปเป็น สี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับไม่ไม่ต้องทอน ผมมาดูครับมันตัวใหญ่ไหมครับผมดูดูแล้วครับ จะถูกจะถูกสเปคเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเขาบอกเขาบอกว่า อะไรสองตันเนี่ยครับ มันจะสองตันหรือเปล่านะครับ นี่ครับเขาเขียนว่าสองตันนี่ครับคุณผู้ชมผมดูดูมันจะตัวเล็กนะ ผมว่าจะซื้อตัวใหญ่ไปมันก็ไงมันมันมัน โอ้สองตันนะผู้ชม ผมเห็นในรูปเหมือนจะตัวใหญ่นะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวกันนะครับ มาเขียนว่าสองตันนะครับสองตันสองตันนะครับ นี่ครับโอ้โหสองตันตัวเล็กนิดเดียวครับคุณผู้ชม นี่ครับสองตันไม่ตัวไม่ใหญ่ครับในรูปเหมือนจะตัวใหญ่นะครับแต่นี่ไม่ใหญ่ครับ อันนี้สองตันยังไอ้เจ้านี้สองตันยังยังตัวใหญ่กว่าเลยครับเจ้านี้ครับ โอ้ผมผู้ชมเนี่ยสองตันสี่ร้อยบาทอันตาตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้เล็กขนาดนี้ครับสี่ร้อยบาทผมถือว่าแพงนะครับ ผมว่าท่านผู้ชมต้องไปซื้อที่ห้าตันนะครับวันนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับ นี่มันใช้สำหรับรถเก๋งเนี่ย <laughs> เออ นู่นแหละครับผมว่าน่าจะเป็น ไปดูสิบตันหรือห้าตันนะครับสองตันนี่เล็กเกินนะครับนี่ดูดูครับ ดูดูแขนของผมครับ ไอ้เจ้าตัวนี้สองตันยังว่าใหญ่นะครับท่านผู้ชมกระบอกใหญ่นะครับเนี่ย นี่กระบอกใหญ่นะครับ โอ้คุณผู้ชม ท่านผู้ชมจะซื้อก็อันนี้มันสำหรับรถเก๋งครับถ้ารถกระบะเนี่ยผมว่า ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมผมว่านะครับ น่าซื้อมาแล้วนะครับ ตอนนั้นดูในรูปนี่รู้สึกว่าน่าจะใหญ่นะครับ แต่ของจริงมันตัวเล็กนิดเดียวครับท่านผู้ชม <laughs> พอละห้าตันสิบตันก็ดีผมว่าถ้าจะซื้อเนี่ยครับ ถึงจะแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะไปไปซื้อที่ ร้านในจังหวัดของท่านดีกว่านะครับหรือไปซื้อที่ ห้างร้านที่เขาขายนะครับอาจจะเป็นพวกโกบอนอะไรปองมันเราไปดูดีกว่าครับ ไปเลือกดูดีกว่างั้นจะดีกว่าครับถ้ามาสั่งลาซาด้าเนี่ยผมผมว่าไม่ผ่านนะครับ สำหรับผมสั่งมาแล้วนะ นี่เป็นของแถมท้ายคลิป ไม่ต้องครับแพงกว่ากันเล็กน้อยไม่เป็นไรในตัวนี้ผมว่าสี่ร้อยนี่มันไม่ไหวแพงเกินนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ น่าอยู่ที่น่าจะอยู่ที่เอออย่างนั้นก็สองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยเนี่ยพอรับไหวครับ ถ้ารวมค่าส่งนะสี่ร้อยสี่ร้อยสิบสองบาทนี่แพงครับแพงแต่ไม่เป็นไรครับเจ้าตัวนี้ซื้อมาแล้วก็ถือว่าเอาไปใช้รถเก๋งก็ใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ใช้ได้รถเก๋งได้อยู่แต่ว่ารถกระบะนี่ เอาห้าตันสิบตันไปห้าตันสิบตันต้องไปดูเอาครับใช้ไปตาดูเอาที่ในร้านโกบอน หรือร้านขายอะไรเกี่ยวกับ รถยนต์เนี่ยไปไปดูครับ เอามันใหญ่กว่านี้นะครับผมว่าสองตันไม่ต้องเอาแล้วครับ นู่นแล้วครับประมาณสัก ห้าตันสิบตันเรามันใหญ่ขนาดไหนก็ดูดูเอาครับผมว่านะครับ ดูดูเล็กนิดเดียวครับท่านผู้ชม ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน อ่า แถมอะไรมาบ้าง นี่นี่อะไรนี่ครับ นี่ เออใส่ยังไงเอ่ย อืม ยังไงเอ่ย โอ้ แบบนี้มั้งแบบนี้ครับโอ้ก้านสั้นนะครับมันต้องเวลาลอดเข้าไปใต้ท้องรถนี่ลำบากหน่อยมันสั้นครับนี่ครับ ต้องหาอะไรยาวๆครับ อืม ลองดูครับลองดูลองดู ท้ายคลิปลองดูครับ อ่าอันนี้มันหมุนได้เนาะอันนี้มันหมุนได้หมุนเกลียวได้นะครับนี่สำหรับเพิ่มความเพิ่มความอะไรอะ เพิ่มความยาว นี่ครับแป้นตัวนี้มาเล็กครับแป้นตัวนี้มาเล็กก็หาอะไรมาเชื่อมเอาครับ ให้มันใหญ่ๆหน่อย ถ้า <laughs> ใหญ่ก็ไม่ดีเนาะถ้าเกิดเข้าไปนั่นเข้าไปไอ้ตัวนั้นก็ไม่ได้เนาะมันต้องสเปคแบบนี้แล้วเนาะ เอาอันนี้อันนี้นะ ตืดเอาลองดู อันนี้มันต้องถ้าขนาดนี้อยากจะให้ได้มันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรครับ มีไม้รองครับให้ให้มันดัน ไม้รองนะครับ หาไม้ไม้หน้าสามไม้หน้าสี่มาช่วยรองให้เขาสูงขึ้นก็ได้นะครับ หรือก็ถ้าถ้ารถกระบะนะครับ หาไม้มารองครับ ผมยังหาไม้ไม่ได้นะครับเอาอย่างนี้ลองดูดูก่อนครับ เอาเขาสุดขนาดไหนครับท่านผู้ชม อืม ขึ้นมาประมาณ ขึ้นมาประมาณ สิบ ยี่สิบเซนคุณผู้ชมยี่สิบเซน ยี่สิบเซนได้แล้วครับนี่มันสิบเซนเนาะ ยี่สิบเซนครับ ขนาดนี้ครับผู้ชม สำหรับรถเก๋งนะครับ แต่รถกระบะ ไม่ได้บรรทุกน้ำหนัก ยกแค่เปลี่ยนล้อก็น่าจะได้อยู่นะครับ นี่ผมดูสเปคแล้วสองตันนะครับผมว่าดูดูแล้ว ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะหรือว่าเขียนไว้ <laughs> ตัวเล็ก หน้าประมาณสัก ตันครึ่งเลยนะครับดูรูปรูปร่างของคำนี้เนี่ย เออเอาไม่ว่ากัน ซื้อมาแล้วก็แล้วไปครับ มาให้ผู้ชมได้รับชมว่า เวลาซื้อสินค้าก็ แต่ถ้าจะสั่งซื้อ Lazada ก็ได้นะครับเห็นคลิปผมนี่ก็ไปเอานุ่นนะครับ เอาห้าตันไปเลยนะครับ ห้าตันเขาลูกเขาจะใหญ่นะครับ ซื้อครั้งเดียวให้ให้ให้จบเลยนะครับ นี่ผมต้องซื้อหลายครั้งเนี่ย <laughs> มาซ่อมตัวนี้ให้มันฟื้น <laughs> นี่ เอาเอาเอา ไอ้ตรงนี้ไม่ไหวนี่ต้องต้องหาด้ามยาวๆนะคุณผู้ชมนี่มันสั้นเกินนี่ครับ สั้นเกินแล้วทีนี้เราก็ ลอดเข้าไปท้ายท้องรถนี่ลำบากนะครับ เออเอาไงดีเนาะ ผมอยากจะลองให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันกันนะเนี่ย ว่ามันไหวไหมเนี่ย ปืดอ้าว ต้องหมุนตัวนี้ครับขึ้นมา เอาเป็นว่ายังไงดีเอ่ย คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปตรงนี้แล้วครับ บ๊ายบายครับ <laughs>